สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Line Touch นะคะ เป็นเกมของ Line นั่นเอง เราก็ได้ เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มันจะมีคลิกเลือก ไอ ดี แล้วก็ Intern Zone ส่วนลึกลับนะคะ เป็นเลือกเซิร์ฟเวอร์ เราจะลองเอา Intern ส่วนส่วนลึกลับนะคะ นี่ แล้วก็เข้าเกม ยินดีต้อนรับเอิร์นนี่เข้าเกมนะคะ ขึ้นต่อเซิร์ฟเวอร์ อืม ตัวเราเป็นไม่ใช่แบบนี้นะคะ จะเป็น ตัวยังไงอะ เออ งั้นเดี๋ยวได้ได้ได้ออกก่อนก่อน เฮ้ย อุตตะ สักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เข้าเกมเลย อ้าว เออ ใช่ใช่ใช่มันต้องมีหมดอายุด้วย เขาอยากรู้วิธีเติมตังค์อ่ะ เติมกันยังไงอ่ะ อืม ทรงผมที่ต้องการใส่ มีตัวนี้ นี่ก็มิกุแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาชุดเดทเลยเนาะ ชุดนี้นะคะ เลือกไว้แล้วเลยแต่ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> แบบนี้เนาะ ส่วนโฮโบ ต่างหงต่างหูเนี่ยจะเป็นแบบนี้ โบอย่างนี้ พอได้ใส่มันก็จะสวยมาก เนี่ยแบบเนี้ยใส่แล้วสวยนะคะ แต่ไม่มีตังค์ซื้อ เนาะ ไปที่ล็อบบี้เกมเลย อ่าลืมลืมลืมใครอยากเล่นนะคะ ใครถ้าใครอยากเล่นแอดมานะคะ เดี๋ยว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  อ่าสิบเอ็ดถึงสิบห้าดีกว่า วี ไอ พี โอเค อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นพวกให้เติมเงินแล้วจะได้อันนี้นะคะ กระเป๋าช็อปข้อมูลส่วนตัวนี่นะคะ ชื่อว่าน้อง earn อันนี้นะคะ อายุสิบเอ็ดนะคะ ราศีเมษ คู่รักยังไม่มีคู่รักเลย เมืองปัจจุบันเนี่ยแหละ มา อย่ารอช้า เข้าที่ล็อบบี้เกมนะคะ เริ่มทันทีดีกว่า นี่นะคะ ต่างคนต่าง อุ้ย มาถึงก็เริ่มเลย ตอนนี้เรามีฉายาเป็นสายล่อแล้วนะคะ สายล่อ สายล่อ ดูครั้งแรก เฮ้ย สายย่อ ไม่ใช่ เพลง TikTok นะคะ ความยากก็เยอะเหมือนเหมือนกันนะเนี่ย เราไม่ใช่ TikTok นั้น แพ้เขาแน่เลยอ่ะ มันไม่ใช่มือโปรอ่ะ เพิ่งเริ่มเล่นเองอ่ะ กดกดไปก่อนนะคะ เผื่อมีถูกมั่ง
รอให้เธอพูดก่อน เธอนั้นบอกว่ารักเธอก็ยังไม่บอกเธอก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไร อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่เลิกแค่นี้ง่ายง่ายตอบได้ไหมรีบตอบ ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเรา คงทำได้
อืมคนอื่นเขาไปเก้าพันหกพันกันแล้วอะ มีเราสี่พันอยู่คนเดียว
เห็นเธอมีใครมองมองไปก็เหมือนว่าใจมันพัง ตัวฉันเองวางใจมันบังเอิญว่าเห็นกันมานานเธอทำดีกับฉัน
หกพันแล้ว
ใครจะ
แต่คนอื่นเก้าพันนะไม่เราหกพันอะเอาเลย
รอให้เธอพูดก่อนรอให้เธอนั้นบอกว่ารัก
ถ้าเห็นเป็นวงๆนะคะ อืมก็ให้กดค้างเอาไว้
ไม่มีอะไร อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่เลิกแค่นี้ง่ายง่าย
เหมือนได้ฟังเพลงฟรีๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเรา คงทำได้
ไม่ใช่มือโปรสักหน่อย
ฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่เลิกแค่นี้ง่ายง่าย ตอบได้ไหมรีบตอบ ก็มันกลัวไม่ทัน
อืมหรือว่าเป็นที่เสื้อผ้าด้วย ไม่เกี่ยวมั้ง
สักที รักไม่เลิกแค่นี้ง่ายง่าย ตอบได้ไหมรีบตอบ ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเรา คงจะดี
แพ้ นะจืดเยอะนะ ก็ไม่ใช่มือโปรสักหน่อย คะแนน C ไม่มีการ์ดนะคะ อ่าได้ปกหก ออกดีกว่า อืม เดี๋ยว อันนี้ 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 <laughs> หนึ่งดาวเผื่อชนะ เห็นไหมทำไมขี้โกงอย่างนี้เนี่ย นี่นะคะ คลิกเพื่อตรวจสอบนะคะ จะเป็นพวกเพลงอะไรแบบนี้นะคะนี่ น่าเป็นเพลงไทยนะคะนี่นะคะ อยากเดินเป็นเจ้าของสุภาอยู่ไหน สัญญารักเธอไปก่อนศึกษานารีณบัดหนาวชักดิ้นชักงอนะคะ อ่านไม่หมดอะ เริ่มแล้ว เพลงอะไรหนู อ๋อ มา เราจะสู้ค่ะ อ๋อดูท่าเต้น เราเต้นในชีวิตประจำวันได้กูเต้นนานแล้วค่ะ
Taking my time along the river, riding my bike along the water. This time of year lets me know got more than a thing for you. Pull out your heart from in my pocket. You told me to keep it and to lock it. It all beats in time, so I know got more than a thing for you. Don't be frightened. You do this to me, so baby, I can't wait till you're near me. Kisses fill all my daydreams. The thought of you never goes. You're my light, you take me up. You might always be in the limelight. I gotta go for your stage fright. These words you'll never forget. It's more than a thing the day we met.
กด กด
Big angles passing through the minutes. Wish you would stop down, now you're in it. And every second I know got more than a thing for you. 'Cause I raise my hand above the pillow.
โอ้ย เลิกไปแล้วอ่ะ
I'm counting the stars until I see you. You're only asleep, but I know got more than
เราเห็นตัวละครแบบนี้ Line Pay นะคะ Line Pay เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ cast ให้ดูนะคะ ว่าตัวเราน่าจะ ตัวเราจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยว แต่ใครสนใจอยากเข้าแก๊งนะคะโหลด Line Pay มาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาบอกชื่อแก๊งให้นะคะ หายไปไหนอะแวบไปกับตาเลยอะ สู้ไม่ได้หรอกค่ะ เสื้อผ้าเขาอะค่ะ ของ earn หมดหมดอายุแล้ว สเต็ปสุดท้ายแล้วอะ แพ้ค่ะ โอเคนะคะ พอแพ้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์นะคะ แล้ว สิ่งที่สำคัญนะคะ ที่พลาดไม่ได้คืออย่าลืม กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ บาย